แดดเมืองไทยมีสองอย่างคือร้อนมากกับร้อนน้อยนะคะ คนเป็นฝ้าต้องให้ความสำคัญกับครีมกันแดดให้มากเลยนะคะ เพราะว่าการรักษาฝ้าเก่าให้หายนะคะ ฝ้าใหม่เราก็ต้องไม่ให้เกิดด้วยการใช้ครีมกันแดดนะคะ การที่จะเลือกครีมกันแดดนะคะ เราก็ต้องดูว่าครีมกันแดดนั้นใช้แล้วมันอุดตันไหมนะคะ แล้วก็ป้องต้องป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ค่า ไอ อาร์ นะคะ ปัญหาต่างๆที่รังสีพวกนี้จะทำให้เกิดฝ้าที่หน้าของเรานะคะ แล้วก็ต้องกันเหงื่อกันน้ำนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทาซ้ำนะคะ วันนี้ป้าเกรซขอแนะนำนะคะ ครีมกันแดดของลาชูเล่ค่ะ ครีมกันแดดลาชูเล่เป็นแบบ physical นะคะ อ่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ natural เลยนะคะ อ่าแล้วก็มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ
ครีมกันแดดของลาชูเล่มีค่า เอส พี เอฟ ข้างกล่องอยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เนื่องจากกฎหมายของไทยเนี่ยกำหนดให้เขียนได้ไม่เกินเท่านี้ แต่ค่า เอส พี เอฟ ของจริงทดสอบจากสถาบันเมิร์ฟในประเทศเยอรมนีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ค่ะ
กันได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เท่านะคะ เขาจะมีไทเทเนียมเป็นฟิล์มบางๆนะคะ เคลือบหน้าของเรานะคะ เวลาเรา หน้าเราโดนแดดมากระทบนะคะ แสงตัวไทโนซอร์นี่จะสะท้อนหักเหแสงออกไปนะคะ โดยที่ แสงแดดไม่ไม่อมอยู่ที่หน้าของเรานะคะ แล้วก็เวลาเวลาใช้ครีมกันแดดนะคะ ก็ต้อง ใช้ให้เท่า เหรียญบาทนะคะ หรือสองข้อมือนะคะ เวลาใช้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเข้าสีขาวนะคะ เนื้อละเอียดมาก เวลาเราออกแดด หน้ายิ่งออร่านะคะ ครีมกันแดดของลาชูเล่เนี่ยเวลาออกแดดนะ พอผิวเราโดนแดดนะคะ หน้าเราจะออร่า เปล่งประกายเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนะคะ ป้าเกรซจะดูแลนะคะ ทุกคนค่ะ
ลาชูเล่มีใบการันตีรับรองความปลอดภัยและนวัตกรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลิขสิทธิ์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มีมานานมากกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แบบ อี เอ็ม เอส ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ